เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ในสมัยที่เธอกำลังเรียนมัธยมต้น ตอนนั้นเธอเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นช่วงเปิดเทอมภาคเรียนที่2ซึ่งตอนปิดเทอม เกิดเหตุน่าสลดใจขึ้น ตามที่เธอได้ยินมานั้น ก็คือมีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่เพิ่งเรียนจบไป เหมือนจะอกหักจากแฟน แล้วก็เกิดอาการเสียใจมาก เขาจึงมาผูกคอตายที่โรงเรียน ช่วงพักกลางวัน เธอกับเพื่อนๆในกลุ่ม ก็ไปจับกลุ่มนั่งเม้ามอยกันตามปกติเพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน ศาลายาวจะเป็นที่ประจำของพวกเธอ คือตรงตึกที่พวกเธออยู่นั้น เป็นตึกของนักเรียนชั้นม.3 และข้างๆตึกจะมีศาลายาวๆที่พวกเธอกับเพื่อนชอบไปนั่งเล่นกัน แล้วเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่ง ก็เปิดประเด็นพูดเรื่องที่พี่เขาผูกคอตายขึ้นมา ตัวเธอก็เลยถามขึ้นมาว่า แล้วรู้ป่าวะ ว่าพี่เขาผูกคอตายที่ไหน เพื่อนเธอก็ตอบว่า มึงลองเงยหน้าดูดิ เธอจึงเงยหน้าขึ้นมอง แวบแรกเธอก็แอบตกใจ เพราะว่ามันมีขื่อเสาศาลาอยู่ตรงกับที่เธอนั่งพอดี จากนั้นเธอจึงไปถามครูที่รู้ข่าว ปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องจริง เขาได้ผูกคอตายตรงนั้นจริงๆ แล้วเธอก็เริ่มเห็นว่ามีขวดน้ำแดงมาวางบ้าง สิ่งของต่างๆ มาวางเพื่อที่ระลึกถึงบ้าง แต่ครูก็บอกว่าที่ตรงนั้นก็ยังนั่งได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปตกอกตกใจอะไร ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แล้ววันหนึ่ง เธอกับเพื่อนๆก็ยังไปนั่งที่ตำแหน่งเดิม เพราะว่ามันเป็นที่ประจำของพวกเธอ นั่งเมาท์มอยทำการบ้านอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย แล้วจู่ๆตอนนั้น ไม่รู้ว่าคิดอะไรขึ้นมา ปากของเธอ มันก็พุ่งออกมาเองว่า พวกมึงว่า ความรู้สึกตอนผูกคอตาย มันจะเป็นยังไงวะ มันจะทรมานปะวะ เธอพูดออกไปในเชิงถามกับเพื่อนๆในกลุ่ม เพื่อนมันก็ตอบมาแบบกวนๆว่า ไม่รู้ดิ ไม่เคยเหมือนกันวะ อะไรประมาณนั้นน่ะ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติ แต่พอตกดึกคืนนั้น เธอก็ต้องเจอกับประสบการณ์สุดสยอง คือเธออาบน้ำเสร็จ ปิดไฟเตรียมตัวจะเข้านอน ชาร์จมือถือเอาไว้ข้างๆหมอน แล้วก็เคลิ้มหลับไปได้สักพัก ก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาที่คอ เหมือนกับมีอะไรมารัดจนแน่นมากๆ จนทำให้เธอหายใจไม่ออก คือเจ็บที่คอแบบทรมานมากๆ เธอร้องไห้ร้องเรียกให้แม่ช่วย ร้องอยู่สักพักหนึ่ง จนแม่เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เปิดไฟ แม่บอกว่าภาพที่แม่เห็นก็คือ เธอกำลังดิ้นทุรนทุราย พยายามจะแกะอะไรบางอย่างออกจากคอ แม่จึงเข้ามาแกะมือของเธอออก จึงได้เห็นว่าเป็นสายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่พันคอของเธออยู่ แบบว่าสายมันหลุดจากตัวมือถือแล้วก็อะแดปเตอร์ แล้วมาพันอยู่ที่คอของเธอ พันแน่นมากจนขึ้นเป็นรอยแดงจ้ำห้อเลือด ซึ่งเธอก็ชาร์จมือถือนอนแบบนี้เป็นปกติ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย แล้วอยู่ๆคืนนี้ สายชาร์จมันหลุดมารัดคอเธอขนาดนี้ได้ยังไง มันผิดปกติมากๆ เธอตกใจมาก และพยายามคิดทบทวนว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร หรือว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ หรือว่าเพราะสิ่งที่เธอพูดไว้ที่ศาลากันแน่ คืนนั้นเธอก็เลยให้แม่นอนอยู่ข้างๆในห้องของเธอจนถึงเช้า เช้ามา พอมาถึงที่โรงเรียน เธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะเธอไปพูดลบหลู่รุ่นพี่คนนั้น เขาก็เลยอยากให้เธอรู้ว่ามันทรมานแค่ไหน เธอก็เลยไปไหว้กราบขอขมารุ่นพี่คนนั้นที่ปากพล่อยไป หลังจากนั้นเธอก็ไม่ต้องเจอกับอะไรอีก และเธอก็ไม่เคยปากไวอีกเลย และนี่ก็คือประสบการณ์ของเธอครับ